ดีครับ
ผมเพชรไดม่อน ช.5 พยัคฆ์
วันนี้เจอกับใครนะ
พลอยเงินครับ
เคยชกกับเขาไหม
เคย
กี่ครั้ง
ตอนเด็กครับ
กี่โลตอนนั้น
ครั้งเดียวครั้ง38ครับ
ชกที่ไหนสมัยนั้นชกที่ไหน
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อเป็นไงชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
แพ้เข้ามานะวันนี้กลับมาเจอกันที่ ตะวันนา
ครับ
เราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จะ15
โอ้ไวนะ
เดือนพฤษภา
ชกมารวมๆเท่าไหร่แล้วตั้งบ้านนอกตั้งเมืองกรุงนี่
จะ50แล้วครับ
50น่าจะมีนะสามไฟหลังเราชนะหมดไหม
ไม่ครับ
ล่าสุดชนะใคร
เมืองปาลิน
วันนั้น100 ปอนด์หรือว่ากิโล
100 ปอนด์
100เป๊ะเลยนะ วันนี้ก็100นะ มาพอดีป่ะ
พอดีครับ
เราไงฝีมือหรือเข่า
ฝีมือครับ
แล้วก่อนนั้นไฟเป็นไงผลงาน
เสมอ
เสมอ
ครับ
อ่ะเด็กจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากให้ขับเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยครับทำเต็มที่ครับ
โอเคก็จะได้ครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
พลอยเงินทอเมืองเสมา
เคยชกกับเขามาแล้วทีนี่
ครับ
ตอนนั้นกี่โล30 โลได้ไหม
ได้
หลายปีแล้วไหม
หลายปีแล้ว
ชกที่ไหนที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดไหน
ครับ บุรีรัมย์
อ๋อชนะเข้ามานะวันนี้100 ปอนด์เต็มเลย มาพอดีป่ะ ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ทอเมืองเสมา
ที่จังหวัด
โคราชครับ
โคราชกี่วันตอนนี้ซ้อมมา
ประมาณ2-3 อาทิตย์ครับ
ชกมวยตอนนี้รวมๆเท่าไหร่ได้ไหม
ประมาณ40 ครั้งครับ
40-50น่าจะมีนะสามไฟหลังชนะหมดไหม
ก็ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2แพ้1ล่าสุดชกไว้100เท่าไหร่100 ปอนด์มาหรือว่าช่างไหม
ล่าสุดไม่ได้ชั่งต่อยบ้านนอก
อ๋อตะวันนอกใช่ไหมอ่ะเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มาเข่า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ49
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
14ครับ
เอาบอกทางบ้านเชียร์กันหน่อยวันนี้คู่รองทู
มีกำลังใจให้ผมนะครับ
เต็มที่นะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ